เพื่อนกันนะครับ เพื่อนชื่อ Tacklezaza ไปดูกันเลยค่ะ ว่าโรงแรมเขาเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เขาถึงเลเวลสิบหกแล้วนะคะ เรามาดูสำรวจโรงแรมเขากัน ดูโรงแรมเขานะครับ โอ้โห คนมาต่อแถวเยอะมากครับ ดูสิครับ คนแก่เด็กต่อแถวกันเต็มเลยครับ ชั้นหนึ่ง โอ้โห เดี๋ยวเราจะให้ทิปเขานะครับ เราให้ทิปเขาแล้ว เดี๋ยวไปดูชั้นสอง โอ้ ชั้นสองเขาก็คนเยอะมาก คนเยอะมากครับ โรงแรม โรงแรมไปดูชั้นสาม โอ้โห ชั้นสามเขาทำสวยงามมากครับ มีร้านอาหาร มีที่ออกกำลังกายด้วยครับ ตอนนี้เข้าถึงเลเวลสิบหกนะครับ มาดูความเคลื่อนไหวของเพื่อนเรานะครับ วันนี้ลาไปก่อนจ้า